มาแล้วครับ มาแล้ว พอดีครับ พนักงานส่งเสบียง เอาเสบียงมาส่งครับ เอาเสบียงมาส่ง ปลากระป๋อง ไข่ครับ ไข่ ป๊าด สิให้ คือสิให้อยู่เป็นข้ามปีพุ้นบ่ครับ ไข่เอามาให้หลายครับ เอามุ้ง มาม่าอีกกล่องหนึ่งครับ ผลงานของการอยู่กลางท่งครับ มุ้งแม่สั่งให้เขามาให้ ของใช้ต่างๆ อยู่กลางท่งครับ น้ำนี่ครับ น้ำก็เอามา บริการเต็มที่ครับ แม่ว่าห้ามไปหาพ้อคนเด้อว่าซั่น อยู่แต่เจ้าของนี่เพิ่นว่า เฮาก็บ่ได้เป็นโรคดอกครับ แต่ว่าย้านชาวบ้านเพิ่นว่าเนาะ เฮาก็มาจากกรุงเทพฯ ก็หนีมากักตัวเลยครับผม ยามอาบน้ำก็ไปอาบพู้น ไปอาบหม่องเขาเจาะน้ำบาดาลครับ เขาเจาะน้ำใส่นาครับ นา นั่งอาบ โอ้ย สำบายครับ เขาสูบใส่เนาะ สูบเป็นท่อมาครับ อาบคาท่อเลย น้ำอยู่นี่ก็มีครับ น้ำโอ่ง น้ำโอ่งมีครับ โอ่งมี พุ้นเกือบเต็มพุ้นแล้วครับ เต็มโอ่ง แต่บ่อาบครับ ไปอาบพุ้น เพราะว่าย้านมันแล้ง ย้านมันแล้ง ย้านห่าน้าเพิ่นอยากใช้น้ำใช้ท่า ก็เลยบ่ใช้ น้ำบ่ออาบ บ่อาบครับ น้ำสีขุ่นโพด บ่กล้าอาบ ย้านเจ้าของแหล่ครับผม หน้าตาผู้ชายเกาหลีสิมาแหล่ได้จั่งใดเนาะ บรรยากาศก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง กลางท่งกลางท่า มีแต่ป่าครับ อยู่คนเดียว ไฟแบตอิหยังก็บ่มี อยู่คนเดียวครับ บ่มีหยังเลยมื้อนี้ อยู่ไปจั่งซี้ครับ เสียงนก เสียงกา เสียงกระแตกระรอก ฮ้องแซวครับ บรรยากาศช่วงยามแลง บรรยากาศครับ พระอาทิตย์ โอ้ ปืด สั่นละ ต้องอยู่ให้ได้ครับผม ฝากถึงพี่น้องที่อยู่ทางกรุงเทพฯ เด้อครับเด้อ มันไปไสมาไสบ่ได้ มันหากินบ่ได้ก็กลับบ้านครับ บ่าวแม้วเลือกที่สิกลับบ้าน เพราะว่าถ้าถึงสิ้นเดือนมาค่าห้องบ่มี ยากอีก ค่าห้องก็บ่มี ค่าสิกินแต่ละมื้อก็บ่มี จั่งซี้นะครับ มันก็กลับมาบ้านก็ บ้านพี่บ้านน้องก็หลายอยู่นะครับ <laughs> เขาก็สิบ่กล้าให้อดตายนะครับผม แม่มาส่งแล้วครับมื้อเช้า แม่กับน้องมาฮับส่ง เพิ่นเปิดกระจกแง้มๆ ครับผม <laughs> คือจั่งเฮาเป็นตัวประหลาดนี่แหละครับผม เพิ่นแง้ม แล้วบัดนี้พอส่งแล้วเพิ่นก็ว่าไปแล้วเด้อ เพิ่นว่า เพิ่นก็ออกจากโคราชเลย บ่อยู่ในหมู่บ้านครับ เพิ่นไปสุรินทร์พุ้น เพิ่นเตรียมบ้านไว้นะครับ เตรียมบ้านไว้ น้องสาวสิมาจากไต้หวัน น้องสาวสิมาจากไต้หวันครับ เพิ่นเตรียมบ้านไว้ให้เลย ให้พักอยู่หั่น อย่างน้อย 15 มื้อ 18 มื้อครับผม เพิ่นเตรียมของ เตรียมไข่ เตรียมอาหาร ถิ่มไว้ให้หมดแล้วนะครับ เตรียมบ้านไว้ให้เลย ถิ่มให้เลยนะครับ <laughs> กลับมาจากไต้หวันก็มาก็เข้าอยู่หั่นเลยนะครับ โดยที่บ่ต้องออกไปไส อยากได้อิหยังก็สิมีเด็กน้อยซื้อมาแขวนหน้าต่างให้ แขวนประตูบ้านให้นะครับ เขาก็สิบ่มาสุงสิงนะครับ เขาก็บ่เป็นโรคคือเฮานี่แหละครับ แต่ว่ามันต้องกักตัวครับ ลางคนอย่าคิดนะครับว่าเฮามาจากกรุงเทพฯ แม่นบ่ครับ เฮาก็บ่รู้ว่าเฮาไปสัมผัสอิหยังมา เพราะว่ามันเป็นสถานที่ที่เชื้อมันระบาดอยู่นะครับ เฮาก็บ่รู้นะครับว่าเฮาสิมีบ่ เฮาก็รับผิดชอบต่อสังคม เฮ็ดจั่งซี้ครับ บ่าวแมวอยู่จั่งซี้ล่ะ มื้อนี้บ่มีไฟครับ แบตโทรศัพท์ถ้าหมดก็เอาไปฝากน้าชาร์จ ถือไป ไปแขวนไว้ให้เขา เซ็ตโทรศัพท์ ล้างไม้ล้างมือ เซ็ตโทรศัพท์ แล้วก็เอาไปใส่ถุงไปแขวนไว้ให้เขา เขาเอาไปชาร์จแล้วเขาเอามาให้ <laughs> เฮ้ย พี่น้องเอ้ย มัน จั่งซั้นล่ะครับ เบิ่งเด้อพี่น้อง ซุคนอยู่กรุงเทพฯ อยู่ไต้หวัน เกาหลี อยู่หม่องใดก็แล้วแต่ครับ ดูแลเจ้าของ รับผิดชอบสังคมร่วมกัน ครับผม เดี๋ยวบ่าวแมวก็สิกางมุ้งไว้ซะก่อน เดี๋ยวฟ้ามืดมา มันสิหาหม่องมัดบ่พ้อ แล้วก็กะว่าสิเฮ็ดหยังกินก็บ่จักครับ สิทอดไข่ ต้มมาม่า หรือสิเฮ็ดจั่งใดบ่ฮู้ครับ แต่ตอนนี้คิดอย่างหนึ่งว่า บ่าวแมวสิก่อไฟติดบ่ <laughs> สิก่อหม่องใด สิเฮ็ดจั่งใดครับผม โอ้ อยากรีวิวอยู่ครับ อยากรีวิวการเฮ็ดกับข้าวตอนนี้ แต่ว่าจักสิตั้งกล้องจั่งใด บ่มีคนจับให้ จับเองนะครับ เอาฝากไว้เท่านี้เนาะพี่น้องเด้อ ฝากดูแลสุขภาพกันทุกคนครับผม ปราศจากโรคกันทุกคน ครับผม สวัสดีครับ